Fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a
สวัสดีค่ะ เซลล์นุชพามาทำสัญญาลูกค้าถึงบ้านกันเลย วันนี้สถานที่ที่ทำสัญญาก็คือณกงหลา ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เดี๋ยวเรามาไปดูการทำสัญญากัน เดี๋ยวเราขึ้นพาไปขึ้นบ้านลูกค้าก่อน
Never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you
ค่ะก็สำหรับวันนี้นุชก็พามาทำสัญญาลูกค้า ตอนนี้ก็คือได้ทำการทำสัญญากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลูกค้าที่เราทำสัญญาวันนี้ก็คือลูกค้าจะทำอาชีพค้าขายทุเรียนหรือผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ในวันนี้ที่เราทำเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ใช้แค่ statement บัตรประชาชนและก็ทะเบียนบ้าน สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกไปทำสัญญาที่โชว์รูม แล้วก็แบบอยากให้เราบริการมาทำสัญญาหรือส่งรถถึงบ้าน ทางเราก็มีบริการมาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบ้านของลูกค้านั่ง ทำสัญญากันนอกบ้านเลย อันนี้จะเป็นตัวของลูกค้านะคะ อ่าสำหรับคนที่สนใจหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเช่าซื้อรถข้องใจมีปัญหาติดขัดรายละเอียดตรงไหนก็คือทักมาได้เลยค่ะ เพจของอีซูซุหาดใหญ่โดยเซลล์นุชหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ เก้า นะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ กลับก่อน เดี๋ยวมีทำสัญญาข้างนอกต่ออีก เดี๋ยวยังไงมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมา ให้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
นี่หนักคนเดียว หรอก ไปไหม ไปไหม นี่ ไปไหมพาดังเราเลยวะ
as you fade away.
จริง จริงเหรอ